สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้า เป็นโรคที่พบในสัตว์เป็นส่วนใหญ่ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส โรคสามารถแพร่จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไปสู่คนได้ จากการถูกสัตว์ที่ติดเชื้อไวรัส กัดหรือข่วน หลังจากได้รับเชื้อแล้วมักไม่ปรากฏอาการใดๆ โดยอาการมักจะเกิดหลังจากถูกกัดประมาณ 7 วัน หรือเป็นเดือน วิธีป้องกันสุนัขกัด 1. ไม่เข้าไปยุ่งหรือเล่นกับสัตว์ที่ไม่รู้จัก
เฮ้ยนั่นแมวที่ไหนน่ะ แมวจรจัดน่ะ แกเล่นกับมันทำไม มันกัดหรอก จนกว่าจะยาฉีดยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอ น่ากลัว
2. สุนัขตัวไหนที่มีอาการแปลกๆ เช่น น้ำลายไหล ดูอ่อนเพลีย ทำหน้าขู่ ห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด เนื่องจากอาจจะกำลังเป็นโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมกัดได้ทุกคนไม่เว้นแต่เจ้าของค่ะ 3. อย่าเข้าใกล้สุนัขแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ หรือตัวที่ยังให้นมลูกอยู่ สุนัขอาจจะหวงลูกและอาจกัดเราได้ค่ะ 4. เมื่อพบสุนัขที่กำลังขู่ อย่ารีบวิ่ง อย่าเดินหนี เพราะอาจจะทำให้เขาวิ่งเข้ามาทำร้ายเราได้ วิธีการคือ หยุดนิ่งๆ พร้อมมองหน้าและพูดจากับเขาดีๆค่ะ เมื่อโดนกัดต้องดูแลรักษาอย่างไร
เฮ้ยแกเป็นอะไรอ่ะ แมวข่วนเราอ่ะ งั้นแกต้องรีบไปล้างน้ำกับสบู่ออกนะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยซ้ำ
กรณีแผลไม่รุนแรง เช่น แค่รอยเขี้ยว ไม่ได้เข้าเนื้อ หรือเข้าบางๆ มีรอยกัดเล็กๆไม่ใหญ่โต ให้เช็ครอยแผลตนเองก่อนว่าลึกน้อยแค่ไหน แล้วรีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดผสมสบู่ เมื่อล้างเสร็จแล้วให้ห้ามเลือดด้วยผ้าขนหนูสะอาด หรือผ้าก๊อซกดเอาไว้ แต่ถ้าหากกดไว้นานเกิน 15 นาทีแล้วยังไม่หยุดไหล ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
นี่พวกแกสองคนเป็นอะไรกันน่ะ พี่คะน้องโดนแมวกัดค่ะ หนูด้วยค่ะ โอ๊ยมันอันตรายมากเลยนะ รีบไปล้างกันก่อนเร็วๆ เดี๋ยวฉันทำแผลให้
กรณีถูกกัดเป็นรอยช้ำที่ผิวหนัง ไม่มีเลือดออกหรือเลือดออกซิบๆ หรือถูกข่วนที่ผิวหนังเป็นรอยถลอก ให้ล้างบาดแผลด้วยน้ำและสบู่โดยฟอกหลายๆครั้ง ล้างสบู่ออกให้หมด และรักษาบาดแผลไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ช่วยด้วยค่ะเพื่อนหนูโดนหมากัดมาเมื่อกี้อะค่ะ
เฮ้ยไปล้างน้ำสบู่ออกกันเลยนะ เดี๋ยวจะทำแผลให้แล้วค่อยไปโรงพยาบาล โอเค
กรณีถูกกัดโดยฟันสุนัขแทงทะลุผ่านผิวหนัง และมีเลือดออก หรือถูกข่วนจนผิวหนังขาด รีบล้างบาดแผลด้วยน้ำสบู่ โดยฟอกหลาย ๆ ครั้ง พยายามล้างให้เข้าถึงรอยลึกของแผล อย่างน้อย 15 นาที ล้างสบู่ออกให้หมด ระวังอย่าให้บาดแผลช้ำ ห้ามทาครีมใด ๆ ทำความสะอาดบาดแผลด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น แอลกอฮอล์ 70% และไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ การฉีดวัคซีน 1. ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค กรณียังไม่ได้สัมผัสสัตว์ หรือถูกสัตว์กัด แนะนำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการถูกสัตว์กัด เช่น สัตวแพทย์ บุรุษไปรษณีย์ หรือผู้ที่เดินทางในพื้นที่ที่พบโรคพิษสุนัขบ้า โดยฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือใต้ผิวหนัง จำนวน 3 เข็ม ได้แก่ เข็มที่ 1 วันที่ต้องการฉีด เข็มที่ 2 หลังจากฉีดเข็มแรกไป 7 วัน เข็มที่ 3 หลังจากฉีดเข็มแรกไป 21-28 วัน สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคก่อนเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หรือมีการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ควรเข้ารับการฉีดวัคซีนจนครบ 3 เข็ม ก่อนกำหนดการเดินทางประมาณ 2 สัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันสูง ถึงระดับที่สามารถป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ค่ะ 2. ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคหลังสัมผัสหรือถูกสัตว์กัด ท่านควรล้างบาดแผลให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำทันทีหลังถูกสัตว์กัด และรีบไปพบแพทย์ ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาการฉีดวัคซีน กรณีท่านไม่เคยไปรับวัคซีนมาก่อน แนะนำให้ฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อจำนวน 4 เข็ม หรือฉีดเข้าใต้ผิวหนังจำนวน 3 เข็ม และพิจารณาการฉีดอิมมูโนโกลบูลินร่วมด้วยค่ะ วิธีการฉีด ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ เข็มที่ 1 วันแรกที่มาโรงพยาบาล เข็มที่ 2 หลังจากฉีดเข็มแรก 3 วัน เข็มที่ 3 หลังจากเข็มแรก 7 วัน เข็มที่ 4 หลังจากเข็มแรก 14 ถึง 28 วันค่ะ ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง เข็มแรก วันแรกที่มาโรงพยาบาล เข็มที่ 2 หลังจากฉีดเข็มแรก 3 วัน เข็มที่ 3 หลังจากฉีดเข็มแรก 7 วันค่ะ นอกจากนี้ การฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อ อาจพิจารณาให้จำนวน 5 เข็ม ในวันแรก วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 14 และวันที่ 28 หรือฉีดเข้าใต้ผิวหนังจำนวน 4 เข็ม ในวันแรก วันที่ 3 วันที่ 7 และวันที่ 28 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ กรณีที่ท่านเคยได้รับวัคซีนครบ 4 หรือ 5 เข็มมาก่อน แล้วมาสัมผัสหรือถูกสัตว์กัด แนะนำให้ฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อ หรือฉีดเข้าใต้ผิวหนัง 2 เข็ม โดยไม่จำเป็นต้องฉีดอิมมูโนโกลบูลินร่วมด้วย เข็มที่ 1 วันแรกที่มาโรงพยาบาล เข็มที่ 2 ฉีดหลังจากเข็มแรก 3 วัน ทั้งนี้ควรมารับวัคซีนตรงตามกำหนด นัดตามสูตรการฉีดวัคซีน ในกรณีที่ไม่สามารถมาตามนัด แนะนำให้ปรึกษาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ
Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Eken bjöd från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.